อ่ะ
มากันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง หลายคนบอกโอ้การเมืองตอนนี้เข้มข้น
ค่ะ
แล้วก็ติดตามกัน แต่แน่นอนการเดินทางการคมนาคม การขนส่งต่างๆ หลายคนบอกว่าถ้าลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้และขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลครับคือการลดเรื่องของค่าไฟรถไฟฟ้า
ค่าครองชีพ
เหลือ 20 บาท
โอ้โหทำไมถูกเนี่ยนะคะพี่บอล
ตอนนี้ครับเตรียมตัวได้เลยใครที่จะขึ้นรถไฟฟ้านะครับดีเดย์1 ตุลาคม 2568 ครับครม.ไฟเขียวรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายย้ำนะฮะคุณผู้ชมว่าจะดีเดย์1 ตุลาคมนี้แน่นอนครับ
ใช่ค่ะก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกสายเลยนะคะทั้งกรุงเทพมหานครก็ดีปริมณฑลด้วยมั่นใจว่าประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดตามนโยบายลดค่าครองชีพคาดว่าผู้ใช้เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกเหนือจากการที่ผู้ใช้ใช้เพิ่มมากขึ้นแล้ว
ครับ
ยังเป็นการลดมลภาวะหรือว่าฝุ่น
โอ้
PM 2.5 ได้อีกด้วยนะคะแล้วก็การใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โดยเรื่องนี้ครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับเรื่องของมาตรการในการเรื่องของการปรับอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสายไม่เกิน
ค่ะ
20 บาทตลอดสายเป็นต้นนะครับโดยเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนี่แหละในทุกมิตินั่นเองครับ
ใช่ค่ะทั้งนี้เนื่องด้วยผู้ให้บริการรถไฟฟ้าในปัจจุบันมีรูปแบบสัญญาสัมปทานและสัญญาจ้างเดินรถที่มีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขทางธุรกิจแตกต่างกันจึงได้กำหนดให้ประชาชนลงทะเบียนตามเงื่อนไขที่กำหนดบนแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรองรับการใช้งานตามนโยบายบัตรที่ได้รับการยืนยันการลงทะเบียนจะได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติเมื่อใช้งานหลังจากที่เริ่มโครงการแล้ววันที่ 1 ตุลาคม 2568 โดยจะครอบคลุมทั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าทั้งบนดินก็ดีใต้ดินด้วยนะคะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประกอบไปด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวสีทองสีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินสายสีม่วงสายสีแดงและสาย Airport Rail Link ด้วยค่ะ
โอ้ทุกสายครอบคลุมหมด
ใช่ค่ะ
20 บาทตลอดสายนะครับทั้งนี้การใช้บริการรูปแบบบัตร Rapid Card นะครับหรือว่าบัตรเติมเงินเนี่ยจะใช้ได้กับสายสีเขียวสายสีทองสายสีเหลืองแล้วก็สายสีชมพูในขณะเดียวกันครับบัตร EMV Contactless นะครับหรือว่าบัตรเครดิต Visa Mastercard เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้กับ6สายครับนั่นก็คือสายสีแดงสายสีน้ำเงินสายสีม่วงสายสีชมพูแล้วก็สายสีเหลืองรวมถึง
ค่ะ
ARL ด้วยไม่รวมสายสีทองแล้วก็ไม่รวมสายสีเขียวแต่ในอนาคตครับจะมีการเปิดระบบสแกน QR Code โดยใช้มือถือแทนการใช้บัตรนี่นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนก็เปิดมือถือเปิดสมาร์ทโฟนแล้วก็สแกนติ๊ดนี่แล้วก็ใช้บริการได้เลย
ใช่ค่ะ อ๋อ รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
สะดวกขึ้นเลย
เหมือนกับการจะสแกนจ่ายเงินตามร้านค้าต่างๆ
สะดวกเลย
ใช่ค่ะนอกจากนี้ค่ะมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด 20 บาทตลอดสายจะครอบคลุมโครงข่ายเส้นทางรถไฟฟ้าในเขตของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 13 เส้นทางระยะทางรวมๆแล้ว 979.84 กิโลเมตร 194 สถานีสำหรับแนวทางการชดเชยรายได้ค่าโดยสารจากการดำเนินมาตรการจะมาจากกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมหรือว่าแหล่งเงินอื่นที่เหมาะสมค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับเรื่องของการประมาณการผลประโยชน์ครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะจากการดำเนินมาตรการดังกล่าวในช่วง1ปีเนี่ย
ค่ะ
มีประโยชน์รวมๆแล้วเนี่ยคร่าวๆเนี่ย3ด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจครับประเมินจากการใช้นะครับเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้เดินทางเนี่ยครับเรื่องของการใช้รถยนต์ด้านสังคมครับประเมินจากค่าความสุขนี่นะครับคนที่ใช้รถไฟฟ้าก็จะเกิดความสุขรถไม่ติดนั่นเองแล้วก็เป็นการลดมูลค่าความสูญเสียเนื่องจากอุบัติเหตุด้วยแทนที่เราจะใช้รถยนต์ไงใช้รถไฟฟ้าก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ด้านสุดท้ายคือด้านสิ่งแวดล้อมประเมินจากเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่ง3ด้านนี้เนี่ยเป็นการประเมินนะครับเรื่องของประโยชน์ให้การเกิดประหยัดงบประมาณกว่า1ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ
10,000 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โหสูงเลยทีเดียวนะคะ
หมื่นล้านนะน้องฝน
ใช่ค่ะแล้วก็ภายในช่วงของเดือนสิงหาคม 2568 โอ้โหก็เดือนหน้าแล้วนะพี่บอลคุณผู้ชมจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าโดยสาร
ครับ
20 บาทเตรียมให้พร้อมเตรียมเครื่องมือสื่อสารก็คือโทรศัพท์ของเรา
ให้พร้อม
แล้วก็เตรียมนิ้วของเราให้พร้อมนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและภายใน
กับ
1 ตุลาคม 2568 จะเริ่มดำเนินการมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด 20 บาทตลอดสายตามนโยบายของรัฐบาลและภายหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้โครงสร้างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
โอ้โหนี่นะครับหลังจากที่หลายๆคนรอคอยรถไฟฟ้า20 บาทเตรียมไว้เลย
ค่ะ
โอ้นั่งจากไหนบ้างโอ้ไกลมากเลยนะบางทีพี่บอลนั่งจากหลัก2รถ MRT มาถึงจตุจักร
อ๋อ ค่ะ อ่า
20 บาท
20 บาทของฝนราชพฤกษ์
<laughs> มาได้นะ
มาได้เลยคือสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็
เร็วด้วย
ครอบคลุมทุกสายแล้วก็การอำนวยความสะดวกอย่างที่บอกว่าสแกนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็ผ่านมือถือของเรานี่แหละแบบง่ายๆเลยพี่บอล
ถูกอกถูกใจใครแต่หลายคนเลยมีความสุขทั้งด้านของเศรษฐกิจประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์มีความสุขทั้งด้านสังคมจากการประเมินค่าความสุขแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยโอ้โหสุดยอด
ค่ะ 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 อันนี้สำคัญที่สุดเลย PM 2.5 นะคะ